ที่เลือกที่จะรีเมคครูบ้านนอกนี่ก็คือมันก็มีเหตุผลอยู่ มันน่าจะมีหนังไทยที่พูดถึง อุดมการณ์อุดมคติของคน ที่ มีความหวังมีความฝันที่จะพัฒนาสังคมให้มันดีงามขึ้นเพราะมันห่างหายไปนาน
หนังเรื่องครูบ้านนอกเนี่ย เป็นหนังเรื่องแรกที่ทำให้วงการหนังสมัยนั้น ในด้านเป็นครูนะฮะหนังครูนะฮะ มาบูมได้แบบ แบบไม่น่าเชื่อว่ามาบูมได้ยังไง บูมแบบทั้งประเทศนะครับแล้วในกรุงเทพเองก็ทำเงินรายได้ด้วย แล้วสะท้อนให้คนเห็นชีวิตของครูบ้านนอกด้วย
ถ้าจะพูดถึงหนังเรื่องครูบ้านนอกในยุคนั้นนะครับถือว่าเป็นหนังที่แบบสุดยอดมากเป็นหนังที่ทำเงินมาก แล้วมันเป็นเรื่องราวของ เอ่อ ครูที่มีอุดมการณ์กับเด็กๆเป็นครูจริงๆเป็นครูที่อยากจะให้เด็กมีความเฉลียวฉลาด
ในเรื่องรับบทเป็น ครูพิเชษฐ์กองการครับ ซึ่ง character ของครูคนนี้เป็นคนที่จิตใจอ่อนโยนอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ แล้วก็มีจิตใจที่มุ่งมั่นมากที่อยากเป็นครูที่ดี
จออำจำจออำจำจออำจำความดีเราทำเราจงทำแต่ความดี
มาเป็นครูโดยเฉพาะตั้งใจมาเป็นครูโดยเฉพาะแล้วก็มีจิตวิญญาณของครูอย่างแท้จริงนะครับพิเชษกองการในรายที่สี่ที่ห้าแค่นั้นเองผมเห็นผมว่าผมว่าใช่เลย
ด้วย ด้วยเบ้าหน้าของเขาเนี่ยคุณพิเชษเนี่ยผมดูแล้วเป็นคนท้องถิ่นมาก เป็นคนภูทรมากแม่อาจารย์สุรศรีนี่ต้องบอกว่าคนเลือกคนเก่งมาก แล้วสีเขาเนี่ยแบบใช่เลยชัดเจนเลยแบบหลายเทคมากเลยไอ้เรื่องที่จะเอาเงินไปเข้าธนาคารเนี่ยนี่ผม
ยังไม่ลืมนะ
ยังไม่ลืมครับ คุณครูครับช่วยเอาเงินเดือนเข้าออมทรัพย์ให้ผมด้วยนะครับคัดเอาใหม่ ประมาณสักหลายเทคอ่ะคุณครูครับช่วยเอาเงินเดือนมันก็เงินเดือนอยู่นั่นแหละ
สวัสดีค่ะ ชื่อฟอนฟ้าผาธรรมค่ะ รับบทเป็นคุณครูแสงดาวนะคะ ก็กดดันเล็กน้อยค่ะ เพราะว่าพอมารับบทเองก็เลยรู้สึกว่าจะต้องทำให้คนดูเชื่อในความเป็นตัวครูแสงดาวค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครู เด็กชายคงเดชกับเด็กชายคงฤทธิ์มีเสื้อผ้าชุดนักเรียน
ถึงกับ <coughs> สะสวยรูปร่างระหงถึง นางสาวไทยถึงนางเอกหนัง ประมาณฟอนฟ้าเนี่ยก็โอเคละเป็นคนสวยน่ารัก เท่าที่คนในจังหวัดหนึ่งจะสวยได้อะไรเงี้ย
ยุคนั้นคืออาจารย์นพดลดวงพรนะเล่นเอาไว้นะเป็นครูใหญ่นะมันต้องเป็นสไตล์ของหม่ำด้วยแหละ ในครูแบบ สลังยาวอ่ะขี้บนไม่เอาอะไรแล้วขอตายกับการที่เป็นครูใหญ่แล้ว
ครูใหญ่ก็เลยกลายเป็นครูใหญ่ที่มีมิติขึ้นมาคนดูหนังเรื่องนี้รู้เลยว่าครูใหญ่ที่เปิดตัวออกมาอย่างสนุกสนานนี่นะครับจริงๆแล้วนั่นภูมิหลังของเขาสมัยเขามาเป็นครูใหม่ๆเขาก็เป็นเหมือนกับพวกครูพิเชษพวกครูแสงดาวนี่แหละ คือเขาก็มีไฟแรงแต่พอสอนไปสอนไปมันก็เฉื่อยลง
ไม่สอนอย่างผมอ่ะผมสอนที่นี่มานานแล้ว แบบวิธีของผมอะเลขคัดเลิกครับตอนเช้าก็เลข ตอนบ่ายก็คัดไทย ตอนเย็นก็เลิกง่ายๆ
มันสนุกกว่าที่เราคิดนะเหมือนแกเล่นสดให้สนุกกว่าบทหนังของเรานะครับ
มันก็เติมไปเรื่อยแหละเล่นไปก็เติมไปเรื่อยแหละบางทีผู้กำกับก็ไม่รู้เรื่องหรอกบางทีเวลาไปถ่ายไปผมจะเล่นอะไรผมก็ไม่รู้หรอก บางทีก็แถมให้โป๊ะให้
ไม่มีฉากไหนที่แบบว่าไม่หลุดฮาได้เลยทั้งๆที่ตั้งสมาธิแล้วแต่ก็แบบไม่สามารถทำได้เลยค่ะจะต้องขำทุกซีนเลยค่ะที่ร่วมกับพี่หม่ำค่ะ
คือสงสารเด็กนักเรียนมันเสื้อผ้ามันขาด ก้นขาดตูดหมดแล้วอะ คงเป็นฉากแก้ผ้าด้วยความเข้าใจผิดกันนะ เด็กๆมันเข้าใจผิดอ่ะวันนี้เราจะได้เสื้อผ้าใหม่กันแล้วนะ ทาง จังหวัดทางหัวหน้า หัวหน้าส่วนการศึกษาเขาจะเอาเสื้อผ้ามาให้ ดีใจกันใหญ่เลยเสื้อผ้าชุดเก่าๆแล้วไม่ใส่กันแล้วถอดทิ้งหมดเลย ใช่ เราก็ไม่รู้เขาไปเอาเสื้อผ้ามาเด็กมันก็ถอดเสื้อผ้าทิ้งหมดเลย มายืนเข้าแถวหน้าเสาธงคือถอดหมดแล้วอะรอใส่เสื้อผ้าอย่างเดียว
อ้าวครูใหญ่
ครับแปดสิบชุดครบนะครับ
อ่าครบ
<laughs> ขอบคุณท่านมากครับเดี๋ยวผมไปบอกนักเรียนก่อนนะครับอ่ะนักเรียน ออกมารับเสื้อผ้าชุดใหม่กันได้ <laughs> โอ้ป้าโท เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ขับไปก่อน